ครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เย็นนี้ ก็จะมาไลฟ์สด ชมบอนสีไปด้วยกัน ฟังเพลง ปีใหม่สงกรานต์ไปด้วยกันเข้าบรรยากาศ <laughs> เออ ครับ ปีนี้ Wiang kosai บอนสีก็จะมา เล่าประวัติ นางสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี ได้รับทราบ เพื่อเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> จะไล่ไอ้ บอนสี สวยๆทั้งนั้นนะถ้าทันก็จะไล่สักพัก นะครับ ก็ประวัตินางมหาสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีนี้ <laughs> เขาประกาศ วันสงกรานต์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ปีมะโรง งูใหญ่นะครับเนี่ย เทวดาผู้ชายธาตุทอง จุลศักราชก็หนึ่ง หนึ่งสามแปดหก วันที่สิบสามเมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์โอ้โหอยากเที่ยวแล้ว เออ ทางจันทรคติตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำ เดือนเจ็ดเหนือเดือนห้าใต้ สามเจ็ดสิบเอ็ดเสียพฤหัสกับเสาร์ ตรงกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาที วันที่สิบหกเมษายนเวลาตีสองสิบห้านาทีก็เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ เป็นหนึ่งสามแปดหกปีนี้วันอังคาร เป็นอธิบดีฝน นี่ ฝนจะตกสามร้อยหาตกในโลกมนุษย์สามสิบหา ตกในมหาสมุทรหกสิบหาตกในป่าหิมพานต์เก้าสิบหา ตกในเขาจักรวาลหนึ่งร้อยยี่สิบหา ปีนี้นาคให้น้ำเจ็ดตัว <laughs> เกณฑ์ธัญญาหารปีนี้ ได้เศษห้าเห็นนะ ชื่อวิบัติเออฟังชื่อก็วิบัติแล้วข้าวกล้าในนา จะเกิดกิมิชาติมันจะมีด้วงมีหนอนมี แมงบ้งเนี่ยนะแมลงรบกวน จะได้ผลครึ่งเสียครึ่ง จะได้ผลหนึ่งส่วนเสียห้าส่วน นี่ เกณฑ์ธาราธิกุลตกราศีลมวายโย ปีนี้ทางไอปีนี้น้ำจะน้อย <laughs> สักด้วยเช่นนะฟังฟังไว้เด้อเผื่อมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย บ้านเมือง จะเกิดยุทธสงคราม จะฆ่าฟันกัน จะนิราชจากกันหรือพลัดพรากจากกันจะชิบหาย นี่ เออ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีนี้ แต่มันฆ่าฟันกันมานานแล้ว <laughs> ดูในโทรทัศน์ก็ ฆ่าฟันแทงกันยิงกันเออ เดี๋ยวนี้ดูโทรทัศน์ไม่อยากดูแล้ว แล้วแต่คนชอบ ไม่ได้ว่ากันเด้อ ก็ประวัตินางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ นางมหาสงกรานต์ชื่อ มโหธรเทวีหรือมโหธรเทวี เสด็จสายญาตินอนน่ะนอนลืมเนตรลืมตา <laughs> ลืมตาเมินตาอยู่เออ นอนมาหลังมยุราก็พูดไปแล้วมยุราก็เราก็พอได้รู้ได้รู้ศัพท์บ้างเนาะจะได้ไปสอน ลูกหลานมยุราแปลว่าอะไรแปลว่านกยุง ทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาวนี่ถามเด็กลูกหลานเรายังไม่รู้อะไรสามหาวก็หาวสามครั้ง <laughs> สามหาวก็คือผักตบชวาสิลูกนี่เครื่องประดับอาภรณ์ก็แก้วนินจินดานั่นแหละ ภักษาหารเนื้อทรายหรือเนื้อกวางเราจะได้บอก ลูกบอกหลานว่าเนื้อทรายก็คือเนื้อกวางบางคนก็ไม่รู้นะ พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรง ตรีศูลหรือไอ้สามง่ามน่ะถือสามง่าม ฝ่ายโหร ทางพราหมณ์เนี่ยสำนักพระราชวังอ่ะ ประกาศวันสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเป็นปีมะโรง งูใหญ่ครับปีนี้ เทวดาผู้ชายธาตุทองจุลศักราช หนึ่งสามแปดหก วันที่ สิบสาม เมษายน วันมหาสงกรานต์นี่ปีนี้ชื่อมหาไอ้ มโหธรเทวี นั่งไอ้นอนมาหลังนุดยุง มืนตา ไม่หลับนอนมาก็ไม่หลับมืนตามองโน่นมองนี่ ไอ้เหน็บหูปีนี้เด้อ สามหาวเด้อ ผักตบชวาเด้อ <laughs> หาเตรียมไว้ เออ วันนี้จะไล่ไอ้ บอนสีซะหน่อย สงสาร เขาสวยมากเลย แล้วขอ ลงไว้ก่อนคำศาสนาสุภาษิตวันนี้สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะ ย่อมนำมาซึ่งความสุขก็จริงๆนะ เออ เห็นมาบ่อยแล้วทั้งสองสามครั้งแล้วเนี่ยออกออกออกโทรทัศน์ออกอะไรเนี่ย ทางชนเผ่าของเรานะทางชนเผ่าอ่ะ โอ้โห รถถลาย ลงเหวลงดอยเนี่ย พ่อหลวงแล้วก็ประกาศแล้วลุงลุงลุงกินข้าวอยู่ลุกลุกลับลุกลับแหละ เขาสามัคคีกันจริงๆชนเผ่าเขาอะ ไปแล้ว บางคนนั่งกินลาบอยู่ลุก ไม่เป็นไร <laughs> เอาเชือกกันไปแล้วพ่อหลวงเอาเชือกใส่รถไปแล้ว ดึงรถโอ้โห หุยเล่หุย หุยเล่หุยเอาพักหนึ่งขึ้นมาแล้ว <laughs> ความสามัคคี ของหมู่คณะนั่นแหละ ดึงขึ้นมาย่อมนำมาซึ่งความสุข ก็ขอให้รักกันไว้ <laughs> เออ วันนี้จะมาไล่บอล บอลสี นี่ เอามาสวยๆทั้งนั้นดูที่นี่นี่นี่เพชรพระนครสวยมากเลยเนี่ยโอ้โห เพชรพระนคร โอ้โห เนี่ย ดารานพรัตน์ มีอยู่แปดต้นต้นละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับนี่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 สวยๆสองร้อยห้าสิบ นี่ เชียวเด้อ บอก ทักมาเด้อถ้าชอบถ้าอยากได้น้องไปเลี้ยงเป็นเจ้าของนะ เออทักมาเลยหนึ่งแล้ว เอา นี่มา ไอ้นี่โวคาโน โวคาโนร้อยห้าสิบเอา สวยๆทั้งนั้นนี่ โวคาโนโวคาโนโอ้ยไม่ต้องหมุนอะไรนักนะหนาแล้วบอกแค่นี้ก็รู้แล้ว นี่นี่ นี่สวยๆทั้งนั้นร้อยห้าสิบพร้อมส่ง นี่สองแล้ว เอาที่นี่ นี่สองร้อยห้าสิบสวยไหมนี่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 มณีล้อมเพชรโอ้โห ให้เขามีที่ยืนบ้างเฮ้อสักสองร้อยห้าสิบเนี่ย อย่าไอ้ทำน้องเลย <laughs> สงสารนี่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 อู้สองร้อยห้าสิบอ่ะ กระถางห้าโอ้โหพุ่งแล้วนะภาษาเนี่ยพุ่ง ทักมานะครับเนี่ย ใบจะหอกหน่อยใบหอกหน่อยสวยมากเลยเนี่ยต้นโอ้โหกระถางเนี่ย ไปเปลี่ยนได้เลยเนี่ยกระถางห้า มา ไอ้นี่อีกอ้าวดู โอ้โห โน่น <laughs> นี่ มา นี่สองร้อยห้าสิบนี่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 สวยไหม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  นี่ มันไฟมันส่องนะ โอเคนะเนี่ยนี่มันนี่ล้อมเพชรแผลงโอ้โห ถ้าแต่ก่อนเนี่ย ห้าร้อย พันหนึ่งโอ้โห สมัยที่ผมเอฟใหม่ๆนะไม่ใช่ใหม่แล้วได้ปีแล้วได้ปีกว่าแล้วยังโอ้โห หน้านี่ หน้าแผลง เอาไป สองร้อยห้าสิบเหมือนกันสามต้นนี่สองร้อยห้าสิบหมดกระถางห้านะ เนี่ย ไม่แพง ถ้าเรารักเราชอบอยากได้ไปเลี้ยง <laughs> โอเค โอ้ยเหลือก็เหลืออีกอ้าวที่นี่ ที่นี่เอามาใกล้ๆ ใกล้ๆอ้าว อ้าวนี่ นี่ นี่ <laughs> ครับอันนี้ก็ต้องมนตรายังไม่มีจำนวนนะครับเนี่ยรออยู่เนี่ยโอ้ยสวยมากเลย นี่อันนี้ อันนี้น้ำเมืองนนท์โอ้ยดูซิเนี่ยโอ้โหอันนี้เอาร้อยห้าสิบ นี่เอาหน้าว่าเนาะร้อยห้าสิบ โอ้ย เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามันไม่มีใครรับน้องไปเลี้ยงก็อย่าเอาเป็นฟอร์มกอไว้ <laughs> เผื่อฟุกอืมอีกหน่อยไม่มีใครเลี้ยงแล้วโอ้โหใบละหมื่นก็โอ้โหนี่สวยไหมร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับที่พูดนี่ นี่ นี่โอ้โหหน้าเมืองนนท์แต่ละต้น มันพุ่งแล้วนะ เอาไปปลูกนี่โอ้โหพุ่งขึ้นพอดพอดพอดเนี่ย <laughs> เนี่ยดูแล้วดูดูต้นไอ้ต้นบอนสีนี่พุ่งยังไงเรารู้ดูออกเลยมันสวยอ่ะสวยสะพรั่งอ่ะนี่ นี่สีต้นเนี่ย สีต้นเนี่ยอ่ะทักมาเน้อนี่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 ร้อยห้าสิบ ข้างหน้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงเอาเก็บไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่เมื่อกี้ไม่ได้จัดอันดับจัดอันดับจัดอันดับไอ้นั้นก่อนอ้าวโอ้ยต้องมนตาถ้ามีจำนวนแน่เดี๋ยวรอทักมาเนอ อันนี้จัดอันดับที่นี้ดีกว่าเดี๋ยวมัน อันนี้โวคาโน่ร้อยห้าสิบหนึ่ง โอ้โห ทำไมมันสวยแบบนี้เนาะ สอง นี่ โวคาโน่ร้อยห้าสิบสาม สี่โอ้โห แต่ละต้น เอาสวยๆให้ ห้านี่ เลือกสวยๆ หก พอละ เลือกสวยๆอ้าวนี่เจ็ดโอ้โห เจ็ดเจ็ดโวคาโน่แผง สวย นี่โวคาโน่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไอ้นั่นมณีล้อมเพชรแต่สองร้อยห้าสิบนี่ง่ายนี่นี่นี่ ไอ้นั้นนี่ มณีล้อมเพชร มีสองต้นเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ อันนี้เพชรพระนครเนี่ยยังไม่มีจำนวน อ้าวเอาดารานพรัตน์อีก ต้นที่หนึ่งนี่นี่ เอาเอาขยับไป ต้นที่สอง ต้นที่สามโอ้โหแต่ละต้น แต่ละต้น สาม สี่อ่ะ อ่ะ เอาสี่ต้น อ่ะ โอ้ยนี่ยิ่งสวยห้าโอ้โหมันทำไมวะนี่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  ห้าละ หก เจ็ด เอาสุดท้าย นี่ แปด <laughs> อยู่กับบอนสี มีความสุข นี่ โอเคนะครับ